ว่าคันนี้สวยแน่นอนแล้วก็จะเจาะบังโคลนอีกรอบแล้วก็จะเจาะบังโคลนหลังด้วยคันนี้จะเชงเต็มระบบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ฝากติดตามDarkeyesนะครับถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ description เลย ปัง โอเควันนี้ก็มีของมาส่งอีกแล้วนะครับก็เป็นของชิ้นดำ
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize.
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้ได้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับแจ๋วเกิน
โอเคครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับคลิปนี้ก็พบกับผม Darkeyes Channel ซึ่งวันนี้ผมจะมาเปลี่ยน arm นี่ก็เป็น arm บักทองนะก็ใส่ arm เชงใช่ ซึ่งคลิปนี้นะก็จะเป็นทรงเชงเต็มระบบเนาะเราต้องแบบ เปลี่ยนล้อด้วยนี่ก็จะเอาล้อเขียวของบักเงินคันนั้นมาใส่คันนี้ด้วยนะครับเพื่อให้มันเต็มระบบแล้วก็จะลองวิ่งให้ดูนี่ก็ได้ใส่ arm เป็นที่เรียบร้อยนะนี่คือรถช่างบอลครับ รถก็จะ ห่างๆประมาณนี้นะ อันนี้เป็นบีมทรงเชงนะเป็นสเต็ป53ก็จะเอาไปให้แบบทองแดกนะก็มาดูกันว่า รถช่างบอลจะวิ่งได้ไหม กึ่งจากร้านช่างโจนะก็ประมาณนี้นี่คือบูธจะเปลี่ยนแค่ล้อหน้าให้ดูนะเพราะล้อหลังผมก็ใส่ไปแล้ว เป็นเส้นล้อเดียวกันนะเพราะว่าผมแบบสั่งแบบเดิมๆมาเนาะนี่มันก็มีตัววัดไมล์ด้วยซึ่งคันนี้เราจะได้เห็นไมล์กันนะครับ ก็ไปดูกันไป Let's go เดี๋ยว ก็เป็นพิธี เอามาให้นี้แล้ว โอ้ ส่งได้ปะ ส่งได้แล้วคลิปนี้ว่าจะไปเช็คให้ดูเนาะไปดูสภาพอากาศแล้วดู มืดอ่ะ มันคงจะต้านลมเนาะมันคงวิ่งไม่ออกอ่ะ ก็น่าจะเป็นลงพรุ่งนี้เนาะดูเหมือนฝนจะตกแล้วอ่ะ คลิปนี้ก็จะมาแค่เปลี่ยนล้อให้ดูก็ได้นะเดี๋ยวคลิปหน้าจะวิ่งให้ดู คลิปนี้ก็จะมาเปลี่ยนล้อเป็นประมาณนี้ทรงเชงของบักทองเนาะ ก็ดูสภาพรวมๆนะก็จะถ่ายให้ดูรอบๆไปแล้วก็ ขับให้ดูสักซิงเกิลเนาะ เราจะออกไปทางดำ เราก็จะวิ่งให้ดูว่าตอนขับขี่มันจะแรงแค่ไหนเนาะเป็นอาร์มย่นด้วย โอเคก็ไปดูกัน วิ่งบักทองให้ดูนะก็เพิ่งไล่เซตนี่ทรงก็แบบนี้เลย เราก็จะไปขี่ให้ดูนะคลิปนี้ก็ยังไม่วัดไมค์นะเพราะว่ายังไม่เอาหมวกมาบอกเลยว่าคันนี้ แรงก็เราชมนะครับ คันนี้นะครับทำที่ ร้านช่างโจสามแยกนี่สเต็ป53นะครับก็ราคากันเองก็ลองทักมาดู นี่ก็คือช่างโจนะครับ
ใครที่สนใจอยากทำลูกขวนเรือน ตัดแกนโช้คกลึงโช้คแล้วก็กลึงงานต่างๆนะก็ทักมาได้ที่เฟซช่างโจนะครับ
ก็ไว้รอบหน้านะก็เป็นร้านช่างโจสามแยกนะครับก็ทำบักทองคันนี้ก็มาดูกันว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่นะ ก็ นี่แหละเดี๋ยวจะกลับแล้วเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะแล้วก็จะวิ่งให้ดูด้วย อันนี้เป็นลูก53นะ ร่างเดิม กลับแล้ว โอเควันนี้ก็มีของมาส่งอีกแล้วนะครับก็เป็นของชิ้นดำเป็นงาน Kevlar นะครับเป็นงาน Kevlar น้ำแล้วก็ราคา200สั่งใน Shopee นะครับก็ปกติ อันนี้เป็นปลายทางนะก็ไม่มีสปอนเซอร์ก็สั่งมาติดเอง นี่เราก็จะใส่ตรงนี้ ก็จะทำโคมดำแล้วก็อันนี้ก็ชิ้นดำ ก็น่าจะสวยนะก็ลองไปแกะใส่ดูอันนี้ก็สั่งใน Shopee นั่นแหละก็ลองไปเรียกดู ถ้าจำได้นะในร้านทัศนยนต์ก็น่าจะมีนะผมว่าจะเก็บงาน Kevlar ทั้งคันนะก็มาดูกันว่าจะหมดเท่าไหร่ ก็เป็นชิ้นดำมันแหละ นี่เขาก็จะมีสติกเกอร์นี้ให้ อันนี้เป็นงาน 5D นะครับ 5D งานก็จะไม่หนามากก็บางๆแบบบางมากอ่ะ โคตรบาง ก็จะมาใส่ตรงนี้ ได้อยู่นะ นี่ก็ประมาณนี้เครื่องนะผมจะวิ่งให้ดู EP หน้าซึ่ง EP นี้ยังไม่พร้อมก็ไล่อยู่อยากแบบให้เห็นหน้าไมค์สวยๆเนาะก็ต้องรอเวลากันสักหน่อย คือตอนนี้ก็วิ่งได้แล้วนะแต่แบบต้องรอหัวฉีดแบบ6รูเจแท้เนาะเป็นสเต็ป53นะคันนี้ ทำที่ร้านช่างโจอย่างที่บอกนั่นแหละ แล้วก็เราจะไปวิ่งให้ดูนะว่า จะแรงแค่ไหนแบบดูแบบการออกตัวนะแบบจะไปวัดกับอีกคันนึงก็ไปดูกันว่า จะได้แดกหรือโดนแดกนะ ก็บักทองนะครับบักทอง ส่วนบักเงินก็อยู่ในบ้านนะก็จะไปยนน้ำเขาอีกมาดูใกล้ๆเลยมาดูความลื่นของล้อนะดูความลื่น ก็ถือว่าได้อยู่นะล้อลื่นอยู่แล้วก็เนี่ยมันยังเหลืออีกประมาณเยอะอยู่เราก็จะเอาโซ่ไปตัดให้มันเชงอีกนะเพื่อให้รอบมันมาไว ส่วนมากนะรถแข่งเราต้องแบบเน้นรอบนะ สมมติว่ารอบมาช้านี่คือแบบเสียเปรียบมากนะถ้ารอบมาไวก็จะ ได้แดกนะก็ นี่แหละก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะใส่นี่ก่อน ที่จริงมันจะมีกิฟต์ด้วยนะนี่เราต้องเอากิฟต์เดิม ส่วนนี้ผมก็ไปซื้อมาตัวละ5 บาทนะแถวบ้าน ก็จะมาใส่ นี่เราก็จะมาวิ่งรถเล่นนะครับโดยการเช่งซึ่งคลิปนี้ก็ยังไม่จัดยังไม่อัด GPS นะก็จะวิ่งให้ดูนะว่ามันวิ่งได้หรือยังนะอันนี้เป็นสเต็ป53เหมือนกันแล้วก็ดิมเชงนะก็จะมาวิ่งเล่นกันนะครับ เราก็จะให้ตากล้องตาโลนะ อันนี้ก็เป็นบักทองนะครับก็ได้ใส่ไปเรียบร้อยสำหรับเคปล่ายังไล่รถอยู่นะมันยังไล่ไม่จบเราต้องแบบไล่ให้จบแล้วก็ค่อยวัดให้ดูทีเดียวเนาะ วันนี้ก็มืดแล้วเนาะ ก็โอเคก็จะมาให้ดูสภาพรวมๆตัวนี้นะครับ ก็ไปจอดไว้กลางทางเนาะ เราจะดูสภาพรวมๆตอนนี้ก็มืดแล้ว ที่จริงมันต้องโดนแสงนะมันค่อยสวย นี่ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นทรงเชงล้อเขียวนะครับเป็นบักทอง ทรงก็ประมาณนี้นะส่วนอะไรต่างๆมันก็ยังไม่ครบนะอย่างเช่นเนี่ยขาตั้งเห็นปะ แล้วก็ อะไรอะ ครอบหลัง ปลอกแฮนด์อะไรนี่ประมาณนี้เก็บล่า ก็รับรองเลยว่าคันนี้สวยแน่นอนแล้วก็จะเจาะบังโคลนอีกรอบแล้วก็จะเจาะบังโคลนหลังด้วยคันนี้จะเชงเต็มระบบ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ฝากติดตามDarkeyesนะครับถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ description เลยถ้าอยากให้ทำอะไรเพิ่มสำหรับคันนี้นะก็สามารถคอมเมนต์ได้เดี๋ยวผมจะ เอามาทำให้ดูสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็
สำหรับใครนะครับที่สนใจสติกเกอร์ Darkeyes นะครับ ตอนนี้ก็มีขายอยู่นะ ก็สามารถสั่งได้ตอนนี้ก็มีขายทั้งสติกเกอร์แล้วก็สมุดนะครับ ส่วนสมุดนะครับสำหรับใครที่สั่งก็จะแถมสติกเกอร์ด้วย1แผ่นสำหรับใครที่อยากได้สติกเกอร์อย่างเดียวก็สามารถสั่งได้ครับ ก็แผ่นละ40 บาทรวมส่ง70ครับต่อ1แผ่น ถ้าเอา2แผ่นก็100รวมส่งครับมีปลายทาง สำหรับใครที่สนใจสมุดก็1เล่มจะมี24ภาพนะครับ ให้เราเลือกลงสีนะครับแล้วก็มีคลิปสอนที่ช่อง YouTube นะครับ อันนี้คือรุ่น2ก็มี24ภาพเหมือนกัน ก็มีสอนที่ YouTube นะครับ นี่ก็สามารถสั่งได้1เล่ม170 บาทรวมส่ง รุ่น2 180 บาทรวมส่ง ถ้าเอา2เล่มเลยก็300รวมส่ง แล้วก็จะแถมสติกเกอร์ไปฟรีๆ1แผ่นนะครับ